บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านการในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวให้เรียนนะคะ เปิดหนังสือและรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียนเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดในหน้าที่ห้าสิบหกกันนะคะ มาดูคำศัพท์นะคะกมลหมายถึงใจนะคะ กระหมายถึงชื่อเต่าทะเลชนิดหนึ่ง มากเรียกว่ามักเรียกว่าเต่ากระ กระดองสีน้ำตาลปนเหลือง เรียกสีสีอย่างสีกระดองของเต่าว่าสีกระนะคะ กระชั้นหมายถึงทีนะคะ ใกล้เข้ามา ใช้แก่เวลา การกระทำเหตุการณ์ หรืออาการที่ออกเสียงตีตี เช่นไข่ขันกระชั้นเสียง ร้องต่อไป ซองนะคะ หมายถึงร้องพร้อมๆกัน ร้องสรรเสริญ นกกระจอกหมายถึงชื่อนกขนาดเล็ก พบได้ทั่วไป ขนสีน้ำตาล ร้องเสียงดังจ๊อกจ๊อก บรรเลงหมายถึงทำเพลงด้วยเครื่องดนตรี ประดู่นะคะ หมายถึงชื่อไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีหลายชนิด ดอกเป็นช่อสวยงาม เนื้อไม้มีสีน้ำตาล เรียกสีอย่างสีเนื้อไม้ของ ต้นประดู่ว่าสีประดู่นะคะ ต่อไปวังเวงนะคะ หมายถึงบรรยากาศที่สงบเยือกเย็น ทำให้เกิดความรู้สึกอ้างว้าง ว้าเหวและเปล่าเปลี่ยวใจ สีนะคะ หมายถึงสิริมงคล ความรุ่งเรือง ความสว่าง สุขใส ความงาม ความเจริญ สำริดนะคะ หมายถึงความสำเร็จ สำเนียงหมายถึงเสียง น้ำเสียง หางเสียง วิธีออกเสียงนะคะ หมากหมายถึงชื่อไม้ยืนต้น ผลใช้เคี้ยวร่วมกับใบพลูและปูนแดง ดอกสีขาวนวล เรียกสีอย่างสีของดอกต้นหมากว่าสีดอกหมากนะคะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนนะฝึกอ่านในหน้าที่ห้าสิบหกนะคะ อ่านคำศัพท์พร้อมอ่าอ่านความหมายของคำศัพท์นะคะ หน้าห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะคะ สัปดาห์หน้าคุณครูหญิงใช้ในเรียนแปลความหมายของคำศัพท์นะคะ ในหน้าห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะคะ วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้ อย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์